สอบเนาะวันนี้น้องซิมก็ขึ้นวันนี้คือ1 ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆเนาะจะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆถ้าเห็นพี่สนิท เปิดไฟอยู่นะคะ ก็นะคะ เข้ามาทักทายมาพูดคุยกันได้จริงไหมคะเนาะ จริงๆนะคะเพื่อนค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าทุกวันนี้ที่เราทำกันก็เหมือนประมาณว่าเราก็หยอดกระปุกได้แล้วนะคะ ถ้าใครที่ถูกเชื้อเชิญมาก็จะได้มีรายได้กับ story เนาะ พี่สนิทเลยบอกว่าพยายามใช้กล้อง story นะคะประสบการณ์กันไปเราจะ ไปอะไรนะเขาเรียกว่าสร้างเงินในอากาศ แล้วก็มีรายได้กับพี่ระบบ Facebook เนาะเพราะว่าพี่ระบบ Facebook เขาก็ให้เรามานะคะก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่บ่าวป่วงพาเพลินนะคะ มาให้กำลังใจพี่สนิทถึงบ้านสวนกลางทุ่งเลยนะวันนี้เนาะนี่หนึ่งเนาะแล้วก็การที่เราจะสร้างโพสต์คลิปสั้นนะคะเพื่อนค่ะ บางคนก็จะหาไม่เจอนะคะเพื่อนค่ะ บางคนก็จะหาไม่เจอ ลองเข้าไปหาใน dashboard ดูนะลงเป็นคลิปวิดีโอนะคะเพื่อนค่ะใช้กล้อง story นะคะใช้กล้อง story หรือว่ายังไงก็ลองดูกันนะคะเพื่อนเนาะ รู้มาก็เริ่มคุณนิรัตน์ก็ทักทายยายหมีจ้า น้องอวยพรก็ทักทายป้าหมีด้วยนะคะ วันนี้ได้อะไรทานกันเนาะเพื่อนๆเนาะ หลานก็ไปโรงเรียนกันแล้วคนโตก็ไปแล้วไปรถรับส่งเนาะ เมื่อวานแวะรับหลานมาด้วยนะคะ ตื่นเต้นเนาะ <laughs> 6:16มาเช้าเนาะสวัสดีค่ะคุณวิชาญสุขบางนบเนาะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ เหมือนเขาปิดอะไรพี่บางอย่างนั่นแหละ เป็นบางครั้งที่เราจะเจอกันนะ จริงๆนะคะ ต้องขอโทษสวัสดีพี่สนิทยินดีต้อนรับนะ พี่สนิทยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศก่อนเนาะ <laughs> ข้าวกำลังงามเลยค่ะเพื่อนจริงไหมคะเนาะ จริงๆนะคะ เพื่อนค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าทุกวันนี้ที่เราทำกันก็เหมือนประมาณว่าเราก็หยอดกระปุก ใครจะทำน้ำพริกปลาทูให้กินเนาะวันนี้ <laughs> แล้วเขาบอกว่าไม่ว่างสัจะได้ทำเองแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะพี่ซันอยู่ต่างประเทศเนาะถ้าถูกซ่อนคลิปมักจะเกิดจากส่งถี่เกินไปหรือมีอะไรผิดก็ทักทายน้องสมัยจ้า ทุ่งนาสวยงามเลยครับวันนี้ สวัสดีครับฝนไม่ตกเหรอไม่ตกค่ะไม่ตกเนาะสกลนครค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราลบแล้วเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาหากันเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามีอะไรเราก็บอกกันได้ถ้าเราไปในบ้านถูกเนาะแต่ถ้าจะให้น้องพิมพ์เข้าไปในแว่นขยายน้อง ช่วงนี้น้องก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะ สะสมเวลา60,000 นาทีอยู่ โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะ สู้ๆนะคะ คุณบุญยงบอกสู้ๆค่ะนะคะ คุณบุญยงก็ทักทายพี่ชายก็ทักทายพี่พรตะกุลแล้วก็บ่าวป่วงนะคะ เพื่อนค่ะเนาะ สวัสดีพี่ใหญ่พี่วิราชครับนะคะ สวัสดีกันเนาะสวัสดีแสงมาแล้วเนาะแสงมาแล้ว เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขยับหนีแสงก่อนเนาะ นะคะ น้องลุงนภาเนาะเดี๋ยวค่อยๆไปเช็คค่ะน้องลุงนภามันมีวิธีแก้ไขอยู่นะคะ มีวิธีแก้ไขเนาะ สวัสดีพี่อยากรู้อะไรนะคะ อยากเข้าไปหน้าฟีดปัดซ้ายขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อนค่ะ ปัดด้านซ้ายนะ ไม่ได้ปัดขึ้นนะคะ เพื่อนค่ะน้องลุงนภาเข้ามาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ก็ <clears throat> มีโอกาสนะคะ เมื่อคืนนี้เปิดนะคะ เปิดเข้าไป ไม่แน่ใจเนาะการตั้งค่า stream เลยนะคะ หมายถึงว่าได้รับการตรวจสอบผ่านน่ะ ประมาณนั้นแหละ นะคะ ก่อนหน้านั้นก็คือรอหน้าเลยใช่ไหมคะ story กับคลิป reel จะอยู่คู่กันนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือคลิป reel หายไปนะ ก็จะเหลือ story อย่างเดียว เพราะว่า story เริ่มสร้างรายเพื่อนนะคะ ไปหาความรู้มาเก็บเล็กๆน้อยๆนะคะพี่สนิทก็จะจดบันทึกไว้แล้วก็ลองทำดูแล้วก็ค้นดูนะคะทำจริงส่วนตัวกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกขอตัวครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีนะคะยินดีแล้วก็เฮงๆปังๆกันเลยนะคะ เพื่อนนะคะ ไปหาความรู้มาเก็บเล็กๆน้อยๆนะคะพี่สนิทก็จะจดบันทึกไว้แล้วก็ลองทำดูแล้วก็ค้นดูนะคะทำจริง อันนี้พี่สนิทก็แชร์ประสบการณ์เรื่อง AB เนาะเรื่อง AB นะคะที่อยู่ที่ในหน้า อยู่ในหน้าเวลาเราจะโพสต์มีการทดสอบ AB อะไรอย่างเงี้ยดีเพื่อนๆในห้องทุกคนนะครับนะคะ คุณพี่วิชาญทักทายเนาะเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะคะ เพื่อนๆค่ะเนาะ พี่สนิทก็ออกหยับมั่งอยู่กับที่มั่งบางทีก็เหลือ1ตอนนี้ขึ้นมา6เนาะ คุณนิรัตน์ก็ทักทายน้องส้มจ้าน้องดาก็ทักทายนะ จะได้มีพลังใจในการทำงานต่อไปเนาะต้นไม้เหมือนต้นพยุงเลยครับ พี่ต้นอะไร ไม่ได้โอเคได้หลายที่นะคะเพื่อนค่ะ เข้าได้หลายช่องทาง แต่ว่าพี่สนิทในส่วนตัวพี่สนิท พี่สนิทเข้าไปสร้างในแรงบันดาลน้องออยนะคะ พี่น้องลุงนภาเขา เจอปัญหานะคะคลิปเหมือนกับว่าโพสต์คลิปไปแล้วไม่เห็นนี่ก็เคยเป็นนะคะพี่สนิทก็เคยอย่างนี้แหละ พี่สนิทไม่รู้พี่สนิทก็ไปโพสต์ซ้ำอีกนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโพสต์ซ้ำหรือว่าเป็นที่ไม่ให้มีเลยนะคะ ตรวจไปทั้งข้างในนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านนะเพราะส่วนใหญ่เราจะมีโลโก้ที่ไม่ใช่ของระบบอะติดอยู่นะคะชมบรรยากาศเนาะเพราะว่าลูกสาวพี่เขากำลังเพาะต้นไม้ด้วยช่วงเนี้ย เขาเพาะต้นไม้ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะนี่เนี่ยลองดูแต่ก็พี่ซิมก็ลองแล้วนะคะถ้าถามว่าดีไหมดีตรงที่ว่าไม่ต้องมาเก็บอยู่ในแกลเลอรี่ แล้วก็ให้แบบว่าให้หนักเครื่องปลูกไว้ตรง ที่ทำกับข้าวอ่ะ ตัวเรือนก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ที่ทำกับข้าวแล้วก็ทำที่ไว้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีความสามารถนะคะว่า เราจะนำสิ่งนั้นเอามาได้หรือเปล่านะคะ ก็ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่เชิญค่ะ บ้านหลังนี้มีอะไรมาให้ชมเยอะแยะเลยนะคะ คุณกองศรีค่ะ ยินดีต้อนรับจ้ายินดีต้อนรับเชื้อเชิญนะคะ เข้ามาเพื่อนขาเนาะของ ที่เกี่ยวข้องของ Facebook ก็มีอะไรอ่ะ Messenger แล้วก็ Instagram ใช่ไหม ที่เขาจะต้องถ่าย story เป็นภาพวิดีโอแล้วลงไปเนาะส่วนที่เราแชร์เขาก็จะขึ้นไปอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนขาเนาะก็พยายามนะคะ อันนี้สิ่งที่แปลกใหม่อะอย่างประสบการณ์กันไปเราจะ ไปอะไรนะเขาเรียกว่าสร้างเงินในอากาศ แล้วก็มีรายได้กับพี่ระบบ Facebook เนาะเพราะว่าพี่ระบบ Facebook เขาก็ให้เรามาเตรียมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่สนิทจะลองตัดต่อดูนะคะเพื่อนๆขาเนาะก็เป็นอะไรที่เรามาเจอเราก็จะต้อง อะไรนะรีบเก็บบรรยากาศโอเค ได้หลายที่นะคะเพื่อนขาเข้าได้หลายช่องทาง แต่ว่าพี่สนิทในส่วนตัวพี่สนิท พี่สนิทเข้าไปสร้างในแรงบัติหรือว่าอะไรผิดเล็กๆน้อยๆถ้าเจอคลิปกันแล้วก็แนะนำกันได้เนาะคุยกันบอกกล่าวกันเนาะ เราอย่าปล่อยให้แบบว่าคลิปวิดีโอของคนเล็กค่ะเพื่อนค่ะคนเล็กค่ะโอ้เดี๋ยวยายหยิบเงินให้ก่อนนั่งเราลุกไม่ขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้ทั้ง3ช่องทางนะเพื่อนเนาะ ลองดูใช่ค่ะหายไปนะคะ นั่นแหละที่พี่สนิทบอกนะคะก็เข้าไปที่การสร้างรายได้นะคะอย่าส่งงานซ้ำซ้อนนะลงเสร็จแล้วก็ลบคลิปไปเลยนะคะเพื่อนๆขาเนาะแต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้กล้องของเขาข้างในในระบบเล็กน้อยเราก็บอกกันได้นะเพื่อนๆเนาะเราก็มาเล่าให้กันฟังว่าเจออย่างนี้อย่าปล่อยให้แบบว่าเพื่อนผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะคนเล็กค่ะเพื่อนค่ะคนเล็กค่ะโอ้เดี๋ยวยายหยิบเงินให้ก่อนนั่งเราลุกไม่ขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บปัดด้านซ้ายปัดด้านซ้ายก็จะเจอหน้าฟีดทันทีเลยนะคะเพื่อนค่ะประมาณนี้นะเราอยากจะเลือกดูอะไรเราก็กดเข้าไปเลยอยากจะเข้าแดชบอร์ดนะคะสวยงามมากเลย สี รู้สึกสีอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> สวยค่ะสวัสดีคุณบุญยงค่ะอะไรแล้วก็คุยกันแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะ ตอนนี้กำลังทดลองทำอะไรหลายๆอย่างนะน้องอ้อยบอกขอตัวค่ะพี่สนิทขอบคุณค่ะเพื่อนค่ะดีใจที่สุดเลยค่ะได้กลับมาบ้านสวนเนาะได้เจอลูกได้เจอหลานแล้วก็อยู่กับธรรมชาติและอยู่กับสิ่งที่เรารักค่ะเพื่อนค่ะไม่ได้อะไรทานเลยแต่ว่าเมื่อวานน้องก็แวะซื้อกับข้าวมาอยู่นะคะ มีอะไรก็ส่วนมากน้องก็เป็นน้ำพริกแล้วค่ะป้าน้องชอบเนาะน้ำพริกผักต้มเนาะน้องเขาก็หลายเดือนแล้วเนาะน้องเขาก็หลายเดือนแล้วเมื่อคืนน้องก็ได้โอกาสแต่ว่าน้องก็เข้าไปหาน้องบุญยงหลายหลายรอบแล้วค่ะป้ากันนะคะลงคลิปไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะเผื่อสักวันหนึ่งคลิปเราจะดังเราจะปังขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้เราเป็นช่องที่เล็กๆใช่ไหมคะสนิทเองยังค่ะเพื่อนๆขาเนาะ รอลูกสาวทำงานก่อนนะคะงานเร่งรีบนะ นะคะป้าหมีก็ทักทายคุณนิรัตน์บัวทองจ้าลุงนภาตั้งเวลาไว้หรือเปล่าเนาะ พี่สนิทเคยตั้งนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะพี่สนิทก็เลยไม่เนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะสวัสดีน้อยนะเพื่อนๆเนาะประมาณนี้ค่ะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆเนาะในยามเช้าขอใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวกินเวลา40ต้นโชค9ชั้นนะคะ มาเมื่อกี้ก็ได้เก็บบรรยากาศไปแล้วเนาะทำเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ แต่พี่สนิทก็บ่าวปวงก็สวัสดีครับนะคะ ยกมือไหว้พี่พรสกุลค่ะนะคะ วันนี้พี่ส่งแต่ตี 3นะครับ โค้ดนาทีเราอย่าลืมเคลียร์หลังบ้านเราให้ดีนะคะเพื่อนค่ะ เคลียร์ให้สะอาดเลยนะคะ ถ้าเป็นโปรไฟล์เก่าเนาะถ้าเป็นโปรไฟล์ไปขึ้นเวทีหรือ